เฮ้ยสายบนสายบน
เวทเวทอยู่เวทอยู่
เยอะนะเยอะนะ
เฮ้ยขอโวหน่อยดิโวอยู่ไหนอะ
ตรงกลางดิเฮียโง่ไอ้สัตว์
ทำเหี้ยอะไรมันหัว คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่อาจไม่เหมาะสมสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง MargaritA Channel นะครับ คลิป war ในวันนี้เนี่ย เป็นคิวของ Ragnarok Landverse Genesis ครับผม หลังจากที่ guild war เซิร์ฟนี้เนี่ยเงียบเหงาแล้วก็ป่าช้ามาแรมเดือนนะครับ ในที่สุดเนี่ยทีมงานก็ได้จัดอีเวนต์ขึ้นมาครับ ซึ่งกฎคร่าวๆของอีเวนต์นี้เนี่ยจะเป็นบ้านแบบใหม่ครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปเลย โดยกฎคร่าวๆนะครับของอีเวนต์นี้เนี่ยมันจะมีธงนะครับสุ่มเกิดทั่ว map เลย เราก็จะต้องหาว่าธงเกิดที่ไหน และเราก็จะต้องไปตีธงนั้นให้แตกเป็นชื่อกิลด์ของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีบอสที่เกิดตรงกลาง ถ้าเกิดว่ากิลด์ไหนฆ่าบอสได้ก็จะได้รับคะแนน และหลังจากจบ war เนี่ยก็จะเอาคะแนนเหล่านี้มารวมกันนะครับ คิดเป็นคะแนนขึ้นมาเพื่อหาอันดับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็จะได้ของรางวัลอะไรไปตามระบบนะครับ โดยความยากของอีเวนต์นี้เนี่ยมันคือ map ที่กว้างครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าเราจะหาธงได้เนี่ย อีกกิลด์หนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเอาธงไปแล้ว เพราะฉะนั้นการเดินโซนไปรอบๆ map เนี่ยถือว่าเป็นกลยุทธ์อีกวิธีหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถคุม map ได้ไม่ว่าจะซีกซ้ายซีกขวา หรือคุมได้ทั้ง map เลย เราก็จะมีโอกาสได้ธงมากกว่าปกติครับ แล้วมันก็จะมีเวลาบอสเกิดอะไรเงี้ย เราก็จะต้องดู timing ว่าเราวนตรงไหนเวลาไหน แล้วจะกลับไปหาบอสทันไหม ซึ่งบอกเลยว่าสนุกมาก เพราะมันเป็นการชนโซนแบบเกือบจะ real time เลยครับ อ่ะ แล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ไปรับชมรับฟังบรรยากาศ guild war กัน แต่ก่อนจะไปมันกันเนี่ย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะ นานๆทีจะได้มีความรู้สึก war แบบหลังตรงครับผม บอกเลยว่าเดือดทั้งดิสโคตรมัน ลุย
อยู่บน land อยู่บน land เวขอบ land ได้เวขอบ land ได้เวขอบ land ได้อย่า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 เพิ่งดันแท็บดันดันแค่แถบดันแค่เสกขึ้นไปดิสเสกขึ้นไปดิสแล้วเบิ้ลเสกเสกขึ้นไปดิสแล้วเบิ้ลแก้น้ำมนต์ด้วยแก้แก้น้ำมนต์ด้วยกินแลนสู้เดี๋ยวกูกินแลนสู้ไหนเข้าไหนเข้ากูลบแล้ว
เวทหลังไปแล้ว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 
แก้แก้ดอนหน่อยแก้ดอนหน่อยแล้วเคลียร์ดงกูแทง
ข้างบนมีอีกนะ ข้างบนมีอีกนะ
ตายนะตายตัวนึง
ข้างบนยังมีอีกชุดนึงข้างบนยังมีอีกชุดนึง
อีกสามสิบวิธงจะเกิดนะอีกสามสิบวิธงจะเกิด
เคลียร์เคลียร์เคลียร์กองนี้เคลียร์กองนี้ขึ้นไปขอนิดหน่อยขอขอนิดหน่อยกูลบแรงแล้วกูลบแรงแล้ว
เคลียร์ เวทอยู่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 โดนเยอะโดนเยอะโดนเยอะ
เคลียร์ดงด้วย
เอบีหน่อยเอ้ย
กูลบแรง
โวหน่อยโวหน่อยโดนดิส
กูโลกีมาเตะโลกีไปแล้วนะทีนึง
คิวโคไหนเลย
โดนโลกีโดนโลกีโดนโลกี
โลกีขอ damage หน่อยแก้โลกีหน่อยแก้โลกีแก้ดอนด้วยแก้ดอนด้วยเดี๋ยวดงมันไม่มีแรงมันไม่มีแรงเพื่อนกดดิสหน่อย
เวทอยู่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 
ขอขอเดโวห้าฮันแถบข้างหลังหน่อย
โอ้โหกูลืมเอาไฟบอลขึ้นไอ้สัตว์
แทงในดงแทงในดง
ธงเกิดธงเกิดธงเกิดแล้วธงเกิดแล้วธงเกิดแล้ว
เดินขึ้นไป เหยียบเลย
ธงมันสูงหน่อยทำใจ
กูกูกู
มองไปมองมองไปโดดหาธง
ตอมตอมไปแล้วตอมไปแล้วตอมกินไปแล้ว
ธงอยู่ซ้ายธงอยู่ซ้าย
มันสุ่ม
ไปทางซ้ายไปทางซ้ายเดินเดินไปทางซ้ายปัดกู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  ปัดหน่อยปัดหน่อยเพื่อนปัดหน่อยแล้วเดินขึ้นมาพร้อมกัน
อ่าโอเคจีจีอยู่
กดคอได้ได้ได้เลยนะเว้ยเนมันมันมันเกิดเวลาพร้อมขอแก้โลกีหน่อยเนกดคอหน่อย กูโดโลกีกูโดโลกีกูโดโลกี
อยู่อยู่
และสองลบตี
ข้างหลังมีข้างหลัง
คอคอ
หยุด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 รอรอโลกีหมดรอโลกีหมดชงได้เอ็มจีแล้วไม่เป็นไร เดินมาวับขวาสุดเดินเดินมาวับขวาสุด
มันมีแต่แท็บอะ
ไอไออยู่ด้านบน
สู้ได้สู้ได้
กินแล้วกินแล้วตอมหลังไปแล้วตอมหลังไปแล้ว
ขึ้นไปนิดหน่อยขึ้นไปนิดหน่อยเบียดเบียดไปขึ้นขวาตามตามแรงตามแรง
ไปเลยไปเลยสปีดให้แล้ว
หลังวับหลังวับหลังวับพังแถบด้วยกดแม็กน้ำแถบด้วย เหวี่ยงลบแรง
ตอมอ้อมไปแล้วตอมอ้อมไปแล้ว
ลบเต็มลบเต็มลบเต็ม แกโลกีหน่อยสวย ขอกูอ่ะแทงแทงเคลียร์ดงได้ไหมคนนึง
ตกแรง
ทางขวาเดี๋ยวลบแรงให้มึงวิ่งเข้าไปโลกีมันดิลงยืน
เวทไปแล้วเวทไปแล้วเวทยัดไปแล้ว
เอาเคลียร์
เจอเสกเสกไปไปไปสวย
มึงมองมองไม่ฟังกูมองถ้าธงเกิดไปหาธงให้หมดเลยมองอ่ะทุกคนเลยนะไปหาธงบอสได้มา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 ข้างแรงซ้ายกูเจอมิโนทางซ้ายล่างมามาแทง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 ได้แทงได้แทงได้ขอเตะขึ้นมาดิขอเตะขึ้นมาดิ
เวทไปแล้วเวทดักไปแล้วเวทดักไปแล้วเวทดักไปแล้ว
ตกแรงเรากูโลกีเออฆ่ากูโลกีไปดู
โลหิมาขวานะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้
สายสายต่อสายต่อสายมีต่อพี่ดิสายมีต่อ
ไปเล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อมึงพยายามเอฟเพื่อนหน่อย
ไอ้ไอ้พันแถบมันตายพันแถบมันตายเฮ้ยโวหน่อยโวหน่อยโวหน่อย
น้ำมันมาหน่อย
กูโดนไอ้เหี้ยโดนก็ไม่โดนดิสไอ้สัตว์ทำไมกูไม่ได้โวเลยวะ
ตายเติมวับซ้ายได้นะตายเติมวับซ้ายได้ถ้าตรงเนี้ยเติมวับซ้ายวับซ้ายตรง
มากินซ้ายเสกขึ้นไปนิดหน่อย
ตอน โวหน่อยครับโว MargaritA หน่อยครับ
เติมเติมวับซ้าย
ตอมไปแล้วตอมไปแล้ว
ไม่มีแรงไม่มีแรง
มามามาเติมเติมวับซ้ายปิดวับซ้ายก่อนฟังกูปิดวับซ้ายก่อนเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์บอสตรงกลางมองแค่โดดไปดูปิดปิดวับซ้ายทำแถบปิดปิดวับซ้ายเลย
ลงไปดูให้
มาเราปิดบอสจากมุมบน ไป
นัวนัวเลย
ค่อยค่อยค่อยเบิ้ลไปเบิ้ลไปเบิ้ลไปเราได้บอส
เย็ดเคไอ้สัตว์
กูกูต้องต่อย
กูกู
เหี้ยโคตรแผนการ
กูกูแทงเลยกูแทงเลยกูแทง
ใครมีใครมีใครมีสองลงมาเซนน่ะ
อ่ะมันนับมันนับ damage ลัดมันรับมันนับ damage ลัดจบ
แต่เม็ด
หรือไม่ก็อาจจะ เอ็ม วี พี ไม่เป็นไรแต่แต่ให้มันอยู่ในกรอบของมันเราก็พอมามาเดินลงมาเดินลงมาล่างเดินลงมาล่างตามแรงตามแรงตามแรง
ผืนเดียวผืนเดียวผืนเดียวไม่มีแรงไม่มีแรงไม่มีแรงลงลงลง
มันไม่มีเสกด้วยซ้ำไม่ใช่กิวเฮียนี่สัตว์
ไม่มีแรงไม่มีแรง
ไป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 
อยู่แล้ว
เนี่ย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 
ยังไม่มีแรงไม่มีแรงเอ้ยไอไอคิวนึงไอไอคิว
เอาไอ้อาดิเอาไอ้อาดิ
ข้างล่างข้างล่างมีแรงอยู่
ระวังเราตกแรงตาย
มิโนอยู่
กลับมาเล่นพร้อมกัน
เลขหนึ่ง
แบะเขาให้โอ้โหตายห่าหมดเลย
มึงต้องเตรียมน้ำมนต์กันนะเว้ยใครตายมึงไปเอาน้ำมนต์มาเลยนะใครใครที่มึงตายไปเอาน้ำมนต์กัน
ต่อวอมีหน้ารอบละสามพัน
มึงอย่าแรงทับกูกูปล่อยกูแรงแผ่นเดียวขึ้นไปนิดขึ้นไปนิดอย่างเดียวพอสี่ขึ้นไปนิดแล้วให้ฮันเบิ้ล ขึ้นไปนิดหน่อยขึ้นไปนิดหน่อยทำไมกูไม่เห็นใครขึ้นไปนิดเลยวะ
เวทเวทหลังไปแล้วเวทหลังไปแล้ว หมดหมดหมด
กินต่อกินต่อกินต่อพังแถบข้างบนให้เพื่อนหน่อยพังแถบข้างบนให้เพื่อนหน่อยเดินต่อไปเรื่อยๆเดินต่อไปเรื่อยๆ
จูอือ
เดินต่อไปเรื่อยๆไปขึ้นไปนิดขึ้นไปนิดขึ้นไปนิดมันไม่มีแรงขอโวหน่อยขอโวหน่อย
ต่อไปแล้วต่อไปแล้วต่อไปแล้ว
ลบแรงแล้วลบแรงแล้ว
เฮ้ยมันติดมันจะแลนทับ
เตะกลางซ้ายเตะกลางซ้ายแก้น้ำมนต์แก้น้ำมนต์
ติดลับติดลับปัดหน่อยปัดหวีหน่อยปัดหวีหน่อย
ตายคุณโลกีตายแล้ว
เดินไปทางขวาอีกเดินไปทางขวาอีกเดินไปทางขวาอีก ไอ้ฟังกูนะไอพี
กลางเหมือนจะไม่มีนะกลางเหมือนจะไม่มี
ขวาขวาขวาล่างขวาเราไม่ดูขวาล่าง
ล่างซ้าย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 ล่างมันมาตีมาตีอยู่สองสองธง
ซ้ายล่าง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 เข้าเข้า
สองธงสองธงเลยสองธงเลย
มาเร็วมาเร็วกูลบแรงให้ตรงนี้ตรงนี้ลบแล้ว
ตอมตอมขวาล่างไปแล้ว
โอ้กูติดดอนโอ้
ตาย
ไหนธงอยู่ไหนธงอยู่ไหนกูกูมองไม่เห็นขอแก้ลง
สองธงเลยสองธงเลย
ตรงที่ยืนเลยตรงที่เรายืนเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วฟังกูมาแทงธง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 ทางขวา
แบะเขาให้
ปล่อยนั้นให้เอ็มจีเราฆ่านี้เราเราอันนี้เราอันนี้เราอันนี้
ล่างล่างล่างอันนึงอ่ะล่างอันนึงอ่ะ
ไปหา
ใส่แบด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 
แทงธงข้างบน
ได้นะเขาว่าล้างได้เขาว่าล้างได้ตรงนี้ออก
เอาข้างบนก่อนเอาข้างบนก่อนเอาข้างบนก่อนฆ่าธงข้างบนก่อน
มันดาเมจน้ำเป็นพิษหรือเป็นอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้มึงมึงพังธงก่อนมึงเห็นไหมมึงพังธงก่อนมึงพังธงนี้แทงเกียร์
ไอ้มิง
เขาว่าล้างได้นะถ้าคุณตาย
ได้
บัดแดนบัดแดนบัดแดนมัน สวยสวยสวย
ธงธงหมดแล้วสามอัน วับซ้ายวับซ้ายมันเติมวับซ้ายเพื่อนมันเติมวับซ้ายเรามาปิดวับซ้ายมาปิดวับซ้ายแก้เคิร์ดหลังวับมึงเห็นไหมขึ้นมาขึ้นไปหน่อยสิขึ้นขึ้นไปหน่อย
ใครตายลงวาร์ปล่างนะใครตายลงวาร์ปล่างนะอันนี้คือวาร์ปล่างนะอันนี้คือวาร์ปล่างนะ วิวิอยู่ข้างหลัง
อ่ามิโนอยู่ขวา มันกำลังจะเข้าเรา
มึงเคลียร์อันนี้ก่อนมึงเคลียร์วับ
อาเดียนตาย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 
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
อาเดียนตายอาเดียนตาย ผมว่าตรงกลางผมว่าตรงกลางผมว่าตรงกลาง ผมว่าตรงกลาง
ข้างล่างข้างล่าง เวทเวทไปแล้วเวทไปแล้วเวทไปแล้ว
ไม่มีแรงไม่มีแรงตำหลังได้ใจสวย
บล็อกเกิดแล้วโว้ยบล็อกเกิดแล้ว
มีบากุยกิว
ข้ามก่อนข้ามก่อนไม่ต้องรีบข้าม
ขอตัดอีกทีขอตัดอีกทีขอตัดอีกที
พยายามอยู่พยายาม
โดนเต็มข้อ
ไปที่บอสไปไปที่บอสกูแทงไปที่บอสกูแทงไปที่บอสยึดพื้นที่บอสเลยกูโดนโลกีแก้หน่อยเพื่อน กูติดแข็งกูติดแข็งปัดปัดปัด
ผมคุมล่างอยู่ผมคุมล่างอยู่ตายเยอะตายเยอะ
กูแทงไปที่บอสกูแทงไปที่บอส
มิโนมิโนมาแล้วเว้ย
ได้ได้รับ
เออผมรับอยู่ผมรับอยู่ผมรับอยู่ผมเล่นอยู่
ไปยืนบนแลนไปยืนบนแลนหน่อย
ไปยืนบนแลนกูไปยืนบนแลนกูแล้วแทงบอสไปได้โอเครับขวาสวย
แอน
สบายแก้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 
แอร์ขวาบนแอร์ขวาบน
ขวาบน
เดินมาเดินมาเดินมา
กูเวทดักฮึบ
สปีดให้สปีดให้
เดินมาเดินมาเรื่อย เดินขวาตรงเดินเดินขวาตรง
ข้างล่างข้างล่างมีโนะข้างล่างมีโนะพี่ดิ
อ่าเดินมาเดินมาเดินมา
ข้างล่างมีโนะมีโนะมีโนะเต็มคิวมีโนะเต็มบากูบากูบากู
โรนินอยู่ตรงกลางโรนินอยู่ตรงกลาง
เอา
ตอมไปแล้วตอมไปแล้วตอมไปแล้ว
เอาไอ้พวกเนี้ยบากูมิโนะเนี่ยมันมันคนคนมันเยอะ
ไม่โดนไม่โดน
คิวเต็ม
แก้เคิร์ดด้วยแก้เคิร์ด
ยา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 ทีนี้
เดินลงมาเดินลงมาเดินลงมา ดูดูโซนดูโซนโซนอยู่ขวาล่างโซนอยู่ขวาล่าง damage ไปหลัง warp ได้ค่ะโซจิโร่ดิ
ไอ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ประตูขวาล่างนี้คือแบบไหน
โรนิคอเลย
เจอ
ผมจะเกิดแล้วเรากูรอดูอยู่
ปล่อยไม่
ขึ้นมาเล่นขึ้นมาเล่นโซนขึ้นมาเล่นเนี่ยมันเล่นกับ เอส เอ็ม จี อยู่ไอ้เนี่ย ปังปังอย่าอย่าอย่าไปเวทโดน เอส เอ็ม จี นะอย่าไปเวทโดน เอส เอ็ม จี
ปัดปัด
ปัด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 แดงปัดแดงปัดแดง
ไอ้เหี้ยรำคาญว่ะ
กูรอดูอยู่
สายบอลโลนินสายบอลโลนินเยอะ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 
เสกขึ้นไปนิดเสกเสกขึ้นไปนิดหายออินหายออินหายออิน
ตอมดักแล้วตอมดักแล้วตอมดักแล้ว
ตอมดักได้ตอมดักได้
มึงเล่น
แรงแรง
โอ้ย
ลงไปลงไปเออหมดหมดหมดเยโรนินไม่ง่ายกว่าบางกูเยอะเลยว่ะไม่ขายของมาแล้วไอ้เหี้ย
มันมันจะคอไอ้
ไปเลขหกไปเลขหกฟังกูไปเลขหกไปเลขหกไปเลขหก
ไปเลขหก
ให้อยู่
มันคอ
เลขหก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 
เซฟตี้เขาดู
ล่างล่างเจอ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 
ไหลบวกเยบวกเยยบวกเลย
เวทเวทเวทดักไว้อยู่เวทดักไว้อยู่มันมันจมมันจมเวทหมดเลยมันจมเวทหมดเลย
แกแกดอนแกดอนแกดอน
ไปตาย
กูอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยหาไม่เจอตีไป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 
ไม่ออกเลยที่เสาเลย
ฆ่ามันสองสามคนที่สองสามคนที่ธงอ่ะมึงฆ่ามันหน่อยดิสองสามคนที่ธงอ่ะ
ธงที่เสาเลยธงที่เสาเลยใครตาย
หย่อยเข้าธงหย่อยเข้าธง
ว้าว้าขวาว้าขวาแล้วเดินขึ้นเจอเลยว้าขวาเดินขึ้นเจอ
แทงธงหน่อยแทงธงหน่อยมันมันมันตีทีมันตีทีละหนึ่งได้ถึงได้ถึงต้องเชื่อเขาต้องต้องเชื่อเขาต้องเชื่อเขา
ทีละหนึ่งนะทีละหนึ่ง
โอเคเราได้สองธงได้ได้หนึ่งธง
สวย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 มันมันอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
แบะเขาให้เสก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 
ไอ้เมอร์ฟี่เมอร์ฟี่เมอร์ฟี่
ดูมันเฮ้ยเต็มคิวนะไอ้
แกแกแกน้องแก
ไอ้คู่กี่มาคู่กี่มาดิคู่กี่มาคู่กี่มาคู่กี่มา
แรงแรงแรงถอยถอยถอยนะถอยถอยนะแกลงแกลง
แกดอนหน่อยแกดอนหน่อยพี่เบิ้มแกดอนหน่อย เวทดักไว้อยู่เวทดักไว้อยู่
ถอยถอยมาดิ
สามโดน
เกียร์เกียร์
ตอมอยู่ตอมอยู่ตอมอยู่ไม่ต้องถอยแล้ว นี่นี่สวนได้แล้วสวนได้แล้วสวนได้แล้ว
ที่สามที่สามโดนโล
สวนได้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 
เวทเวทดักไว้อยู่มันตายหมดเลย
แทงหลังแล้วแทงหลังแล้วแทงหลังแล้ว
สวยครับสวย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 นึงผมหา
บาดอย่าให้มันกลับ
ขึ้นไปด้วยขึ้นไปด้วยขึ้นไปด้วยขึ้นไป
เดี๋ยวเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วฉีกฉีกได้ฉีกได้ได้สวย
เวท
เตะตาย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 
หนึ่ง
แค่หาแล้ว
ปล่อยแรงกูปล่อยแรงกูปล่อยแรงกู
ตอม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 คุมแล้วตอมคุมแล้ว
สามสี่คนมึงเห็นไหมกูแทงอ่ะกูแทงอ่ะสามสี่คนอ่ะในดงอ่ะเอ๊ะเติมเติมวับซ้ายเติมวับซ้าย
แก้แก้เคือด้วยแก้เคือด้วย
ถ้าเข้าวับถ้าวับซ้ายล่าง
มามาเข้ามาได้เข้ามาได้เว้ไปหลังวับเว้ไปหลังวับเว้ไปหลังวับคือซ้ายก่อนมันมีคิวนึงมันมีคิวนึง
มันมีตัวอยู่ในดงเนี่ย
บอส
อยู่ในดง
บอสจะเกิดแล้วนะบอสจะเกิดแล้วนะบอสจะเกิดแล้วนะ
เราเดี๋ยวเดี๋ยวดู
ต้องต้องฆ่ามันออกก่อนต้องฆ่ามันออกก่อนคุ้มกว่าฆ่ามึงฆ่ามันออกก่อนฆ่ามันออกอย่ากลัวอย่ากลัวเราเราวับนี่ได้
เอาเอาเอาในดง
เอามันออกไปเอามันออกไปเอามันออกไป
เฮ้ยมีคนแข็ง
มันมันดึงมามันดึงมามันดึงหนึ่งคิวนะหาดิหาดินะ
ดูอยู่ดูอยู่ดูไอ
ไป
อาร์เซนอลอยู่ตรงกลาง เอส เอ็ม จี ก็ดึงเหมือนกัน เอ็ม จี ดึง เอ็ม จี ดึงตรงกลางดึง
ไปไปไปกลางไปกลางเดินมาเดินมาเดินมาตรงกลางเดินมาตรงกลาง บอสที่เหลือคุมรอบๆที่เหลือคุมรอบๆช่างมัน
มิโนมิโนซ้ายนะไอ้นี่มิโนซ้ายมิโนซ้าย
รับได้
มิโนซ้าย
รับให้เวทรับให้เวท
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเวทดักไว้อยู่
ไม่ต้องกลัวเวทรับขึ้นมาอยู่บนแลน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  เอ็มจีได้บอลโอเคเอาซ้ายได้
แก้เคิร์ดแก้เคิร์ด
คอยเบสเคิร์ดหน่อย
เบสอยู่แต่มันเยอะ
สปีดให้นะสปีดสปีด
เอ้ยตายตายเยอะตายเยอะตายเยอะเวทดักไปแล้ว
ดิดอันเดียนมา
อาเดียน
เตะเราน้อยไปหน่อย
อื
อาเดียนตายอาเดียนตายอาเดียนตายแล้ว
สายบนคุมปิดคุมวับสายบนได้ปะ
ต้องกดแลนดิสให้ไม่ทัน
ใครตายเติมขวามาได้สองสองคิวเต็มนะสองคิวเต็มนะข้างบนหัวบนหัวเลยบนหัวบนหัวบนหัวเจอบนหัวเจอ
เอ้ยตอมดัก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 ตายเยอะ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 
ตกแลนมันตกแลนดิสอาเดียนแล้วนะ
สปีดให้นะหนึ่งสองสามสปีด
ค่อยๆกินไปค่อยๆกินไป
ตัวโลกีพี่
ตอมหลังไปแล้วขวามืออ่ะขวาบนอ่ะไล่ทีไล่ที
คู่กี่ตาย
สวยครับพี่
คู่กี่ตาย
วิวิเออวิมันตายวิมันตายวิมันตาย
โบอยู่เคดงหน่อยไหนโบอ่ะเห็นไหม
ไอ้เนี่ยมีไหนมีมีครูอยู่ในดงหลัง
ไปไปเลขหนึ่งไปเลขหนึ่ง
หมดหมดแล้วที่หมดแล้วหมดแล้วมันแตกแล้ว
เอ็มจี
เอ็มจีตีแล้วเอ็มจีตีแล้ว
แล้วบนแล้วบนกลางใครได้มึงมาช่วยใช้เอ็มจีหน่อยดิ
มิโนมิโนได้มิโนได้บนกลาง
เอ็มจีโดนโลกีทั้งทั้งดงเลยข้างล่างหลังวับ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 
ข้างล่างมึงข้ามมาเลย
เราเราเราไปช่วยดิ
มึงข้ามไปเลยมึงข้ามไปเลยเว้ยมึงข้ามไปเลยมึงข้ามไปเลยแล้วพูดโลกีไปแล้วเห็นไหมเห็นไหมกูโดนเต็มปากเลยแก้หน่อยแก้หน่อยแก้หน่อย
แก้สวยแก้สวยแก้สวยได้แล้วได้แล้ว
แก้แล้ว
รีบรีบปิดวาร์ปรีบปิดวาร์ปรีบปิดวาร์ป
มิโนมันเอาไปสองอันแล้วเนี่ย
วิในดงเราวิในดงเราฆ่ามันที
กูฆ่ามันกูกูนี่มันแล้วเฮ้ยเจอโรนินบนหัวเจอเจอโรนินบนหัวเราบนหัวเราเลขเจ็ดเลขเจ็ดเลขเจ็ดเจ็ดขึ้นแปดไม่ใช่แปดแปด
รอบรอบนอกรอบนอกธงมาก่อนวะ
วิ่งตามวิ่งตาม
ระวัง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 ตกแรงปั๊มหน่อย
เวทเวทไปแล้วเวทไปแล้วเวทไปแล้ว
ไออาร์คอ
ตอมดักไปแล้วตอมดักไปแล้ว
กลางขวา
แกแดง
ฆ่าเมอร์ฟี่ฆ่าเมอร์ฟี่นี่เห็นไหมฆ่าฆ่าเมอร์ฟี่กันดิเห็นไหมซ้ายบนซ้ายบน
เฮ้ย
อโนนอโนนอโนนตายแล้ว
ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่
โอ้ยเนเสี่ยงเกิน
มิโนวับมิโนวับ
ทางซ้ายทางซ้ายดูดีๆอ่ะอย่าให้เอ็มจีนะอย่าให้เอ็มจีอย่าเวทใหญ่
บอสเกิดแล้วบอสเกิดนะบอสเกิดนะ
เฮ้ยขวาขวาล่างขวาล่าง
สามสิบวิบอสจะเกิด
ขวาล่างบอส
ไอ้เนี่ยขวาล่างเนี่ยฆ่ามันดิ
ขวาล่างบอสไออาร์เต็มคิว
มึงฆ่ามันมึงฆ่ามัน
ขวาล่างบอส
แต้มแต้มแต้มบอสบอสแต้มบอส
ไออาร์เต็มคิวอุ้ยฐานะอะไรเต็มไปหมดเลย
มาตรงกลาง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 วิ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 ตายสวย
ขวาขวาขวาเจอเลยขวา
เฮ้ยมันตายเยอะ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 
อาร์ก่อน
ฆ่าไปก่อนฆ่าไปก่อนดิฟดิฟเบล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 ขึ้นมานิดหน่อยขึ้นมานิดหน่อยขึ้นมานิดหน่อยแล้วขึ้นมาหาเอาหางขึ้นไปข้างบนเอาหางขึ้นไปข้างบนกูจะคุมบอสกูจะคุมบอสกูจะคุมบอส
เตะตายไออาร์ขวา
ไออาร์ขวาไออาร์ขวาไออาร์ขวา
ไอขวามันแอบแอบตีแอบตีอยู่
ไปไปแทงบอสกูแทงไปแทงบอสกูแทงแทงบอสเคลียร์ตรงบอสหน่อยสองสามคนเคลียร์ตรงบอสหน่อยสองสามคน
สวย
มิโนมิโนตกแรงเยอะ
เคลียร์ตรงบอสหน่อยเคลียร์ตรงบอสหน่อยเคลียร์ตรงบอสหน่อยแล้วมามามาฆ่าบอสเราต้องปิดบอสเราต้องปิดบอสเราต้องปิดบอส
แก้แดงแก้แดงด้วยนะ
แล้วกูไซแบดอยู่ในดง
ระวัง
แลนแลนแลนแล้วแลนแล้วตีเลยแลนแล้วตีเลย
ได้เอ็มจีได้
โอเค
ไม่แล้วแล้วแล้วไอ
แบะเขาให้
ไอ้ค่ายเหี้ยเคโทสได้กูดิแล้วเบิร์มันสวย
โดนเรียกประตูประตูขวา
มาเดินเดินตรงๆไปหา
โอ้โหเริ่มเก็บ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 ไอ้ที่เริ่มเยอะละเริ่มเยอะละเริ่มเยอะละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วลงกันลงกันดี
เริ่มเยอะละเริ่มเยอะละสามสิบ
ขวาบนเป็นโรนิน
สามสิบละ
ปัดเพื่อนปัดเพื่อนปัดเพื่อนมันถอยเข้าแถบมึงพังแถบก่อน
ปัดแดนหน่อยครับ
บนบนบนนะเลขเก้าเลขเก้าเลขเก้า มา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 
โวโวหน่อยครับโวหน่อยครับ
แลนจะตกแลนใจเย็นมันวนไปเรื่อยเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ติดเอ็มจีเว้ยมึงปล่อยมึงปล่อยมันวนไปเลยเว้ยเราจะตกแลนตายมันลากเข้าแถบมึงเห็นไหมเนี่ยมึงจะตายกันทีละคน
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวมันเจอเดี๋ยวมันเจออาร์เซนอลเดี๋ยวมันเจออาร์เซนอล
เนี่ยมันโดนเออมา
ดีอยู่ดีอยู่
เนี่ยมันเจออาร์เซนอลเบียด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 ขึ้นบนเบียดขึ้นบน
แก้แดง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 
มันชิดมันชิดบนมาชิดบน
มาชิดขอบจะไปไหน
นี่ไออาร์ไออาร์
มาดิมาดิ
สุดขอบฟ้า
เอ็มจีได้ธงสามธง
มันดักวาร์ปซ้ายอยู่
เอ็มจีไม่ได้บอสสามตัวมันเลยได้เยอะ
เวทเวทไปแล้วเวทไปแล้วเวทไปแล้วตกเยอะตกเยอะ
ไม่มีรู้แกแดงแกแดงแกแดงหัวเฮียนี่
ตอมดักไปแล้วตอมดักไปแล้วตอมดักไปแล้วโอ้ยหายหมดหายหมด
น้ำมนต์แพงกว่าค่าปั๊มเลยไอ้สัตว์
พยายามพยายามเมสซี่
จัด
เยอะจัด
อย่าอย่าอย่าขวาขวาขวาล่างขวาล่างทีนึงขวาล่างทีนึง
ระวังตกแรงตายนะเฮ้ยมันตกแรงนิดนึงมันตกแรงนิดนึงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เวทไปแล้วเวทไปแล้ว
มันมันอยู่กลางมันกลางกลางมันอยู่กลางล่าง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 
เอ่อมิโน
ติดแท็บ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 อันขวาอันขวากลับมาพังแท็บได้เออได้แล้ว
ทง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 
เฮ้ยหาตรงไหนตีตีก่อนก่อนเต้นแอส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 แล้วคลิกแล้วคลิกแล้วคลิก
ตรงโคก
เอาเจอแล้วเหรอ
คลิกเอาเหรอ
เลขหกเลขหกเลขหกเอาเอาเลขหก
ไอมิโนตีอยู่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 
ไปขัดวิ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 ไปขัดวิไปขัดที่เหลือรีบตี
โอ้ยแถบเยอะมาก
มันตีอยู่มันตีอยู่มันตีอยู่
ใส่แบตเตอร์ใส่ใส่แบตเตอร์ใส่ใส่แบตเตอร์
มันมันตีอยู่มันตีอยู่เลขหกเลขหกอาร์เซนอลมาตีอยู่กัน
เร็ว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 
อย่างนัว
ตีเลยตีเลยตีเลย
แจมเลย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 เลขหกสุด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 เลขหก
เลย
มีสองด้วยนะมีสองด้วยนะมีสองด้วยนะ
กูยกแรงออกกูยกแรงออกแล้ว
ตอมแล้ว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 
สองสองสอง
ไม่
สองสอง
ธงสองอีกอันนึงธงสองอีกอันนึง
เอ็มจีกำลังโผล่โดนนี้เอ็มจี
สอง ไปไปเลขสองเลย
ตอมแล้ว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 
อันขวาได้เรา
แตกแล้วนี่แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วเหลือเหลือเลขสองเลขสองเลขสอง
เลขสองเลขสองลงมาเลยตีคอตีคอเลย
เขาไม่ได้พี่ติดแถบ
โอ้โหติดแท็บเฟรด
เลขสองเอ็มจีอยู่อยู่ปะเอ็มจีมันมันตีอยู่ปะ
เอ็ม ตีกับโรนินตีกับโรนิน
มาได้ได้เดินลงมาเดินลงมาไม่สนไม่สนไหนว่าธงกูหาไม่เจอ
ระเบิดระเบิด
มาเล่นได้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 เรายังมีคออยู่เอามาเอามาแทงแทงแทงข้างแทงข้างนิดนิดเตะขึ้นนิดระวังคู่โลกิดีๆโวหน่อยโวหน่อยโวหน่อย
แก้แดงด้วย
ลบแรงหน่อยลบแรงหน่อยกัมไปลบแรงหน่อยกูดิอาเดียนแล้วกูดิอาเดียนแล้วฆ่าเดียนหน่อยฆ่า
เวทอยู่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 
ฆ่าในดง อยู่ในดงอยู่ในดงอ่านให้เต็ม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 
อยู่ที่อยู่ตาย
ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนฟังกูขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน
ขึ้นขึ้นข้างบนผมจะปิด
ไม่ไอ้เหี้ยมึง
พี่โนจะหมดแล้ว
แก้แดงด้วยแก้แดง
ได้อยู่ได้อยู่เมื่อเบิ้ลไปเบิ้ลไป
เอ็มจีเจอบักกูอยู่เอ็มจีเจอบักกูอยู่
รีบเสกให้แล้วรีบเสกให้แล้วเห็นไหมเห็นไหมรีบอะไรให้ลองดูก่อนได้ ไม่ได้ได้ได้
อาจจะก็หมดอาจจะก็หมด
เวทอยู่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 มันมันลงมามันโดนเวทมันโดนเวท
ไม่มีแรงอ่ะไม่มีแรงอ่ะเวทเวท
เออมันมาตายเวทมันมาตายเวทไม่เป็นไรเล่นได้
เคลียร์ลงหน่อยมอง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 มาต่อยเคลียร์ลงหน่อย
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
หมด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 มันหมดมันหมดมันหมด
ทำแถบหน้าหน่อยทำแถบหน้าอีกทำแถบหน้าอีกทำทางซ้ายทำแถบหน้าปิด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 หน้าหน่อย
ปิดอยู่ปิดอยู่ทางปิดขวาอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มึงตายแบบนี้มึงตาย
ตีหินเลยกดแอตตีหินเลย
แบบนี้มึงตาย
ไอ้มันแอบยิงหินด้วยเผื่อมึงไม่รู้
มึงปล่อยมันดิเออตาอันตราย
แอบยิงหินอยู่
มันมาแล้วนะมันขยับลงมาแล้วนะไอ้ยมันขยับขึ้นมาแล้วนะ
ทุกคนในภาพมันไหม
แตกเอามาเล่นมาเล่นเดินเลยเดินเลยเดินเลย
สวยสวยสวย
เลย
เฮ้ยมันตกแรงเยอะมันตกแรงเยอะ
ไม่มีแรงดิไม่มีแรง
โอ้โหเต็มดอก
เต็มแรงเต็ม
โอ้ยกูตาย
เดินมา
แดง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 
เดินมาหน่อยเดินมาหน่อยรับหลัง
เดินมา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 หน่อยเดินมาหน่อยแม่โดนแทงตาย
มาอย่างเร็ว
เล่นมองกันแต่ว่ารอมาเล่นห้านาที
พี่เบิ้มพี่เบิ้มขอ
ล่างไอ้นี่ล่าง
ขอแก้ดอนหน่อย แก้ดอนหน่อยแก้ดอนหน่อย
ล่างจะเลย
ถึงหลังวับเลยถึงหลังวับลบไปหลังวับหน่อยกัน
ตายเยอะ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 
ลบแล้วลบแล้วลบแล้วขวาล่างขวาล่างเอ็มจีระวัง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 อย่าไปเว้นเขา น้ำมนต์ต้องเข้าว่ะ
โรนินโซอยู่เลขสามนะโรนินอ่ะ
ไอ้ไอ้นี่มึงไปคอใส่โรนินเลยมันไฟท้ายแล้วมันมันห้าแปดแล้ว
หาก่อน
เดี๋ยวเดินน้ำมนต์ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสเกล
เดี๋ยวเปิดคอก่อน
อ่ามิโนอยู่เลขหนึ่ง